สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับผู้ที่กำลังรับชมรับฟังนะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ช่องเดี่ยวกับคอมนะครับมหากาพย์ปัญหาที่ของคนใช้คอมนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการแก้ปัญหา Copy ไฟล์ลงแฟลชไดรฟ์ไม่ได้นะครับ หรือบางทีก็ขึ้นฟ้องว่าไฟล์ของเรานะครับมีขนาดใหญ่เกินไปนะครับทั้งทั้งที่ตัวแฟลชไดรฟ์ของเราเองครับมีเนื้อที่ขนาดเพียงพอที่สามารถ Copy ไฟล์ลงในแฟลชไดรฟ์ได้นะครับ เอาละครับ อย่างเช่นตอนนี้นะครับผมจะทำการยกตัวอย่างให้ดูนะครับ โดยเข้าไปที่ This พี ซี นะครับ แล้วในส่วนของแฟลชไดรฟ์ของผมนะครับเป็นแฟลชไดรฟ์ขนาดแปดจิกนะครับ แล้วก็มีเนื้อที่ว่างอยู่ในตอนนี้นะครับอยู่ที่เจ็ดจิกนะครับ ผมก็ทำการดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วผมก็จะทำการ copy ไฟล์ตรงนี้นะครับ ลงไปในแฟลชไดรฟ์นะครับ ผมก็จะทำการเช็คขนาดของไฟล์ของผมนะครับ โดยทำการคลิกขวานะครับ แล้วเลือกไปที่ Show More Option นะครับ หลังจากนั้นเลือกไปที่ Property นะครับ ก็จะเห็นว่าไฟล์ของผมนะครับ มีขนาดอยู่ที่ห้าจิกนะครับ หลังจากนั้นนะผมก็ทำการ copy ครับ แล้วก็ทำการวางไฟล์ของเรานะครับ ลงไปในแฟลชไดรฟ์นะครับ ก็จะขึ้นฟ้องนะครับบอกว่าไฟล์ของเรานะครับมีขนาดใหญ่เกินไปนะครับทั้งๆที่ตัวแฟลชไดรฟ์ของเรานะครับมีขนาดเนื้อที่ว่างอยู่ที่เจ็ดจิกนะครับแต่ทำไมถึงไม่สามารถลงไฟล์ขนาดห้าจิกได้นะครับเอาละครับสำหรับวิธีการแก้ปัญหานะครับให้เรากลับมาหน้าแรกก่อนนะครับแล้วให้เรานะครับทำการคลิกขวาที่แฟลชไดรฟ์ของเราครับแล้วเลือกไปที่ Show More Option ครับหลังจากนั้นเลือกไปที่ Format ครับ ในส่วนของ File System ตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าเป็น แฟต สามสิบสอง นะครับวงเล็บ Default นะครับให้เราเปลี่ยนเป็น เอ็น ที เอฟ เอส นะครับ แล้วกด Start ได้เลยครับ หลังจากนั้นกดโอเคครับ เมื่อแสดงหน้าต่าง Format Complete นะครับ ก็ให้เรานะครับทำการกดโอเคได้เลยครับ กด Close ไปครับ แล้วให้เรานะครับดับเบิลคลิกไปที่ไดรฟ์ของ flash drive ของเรานะครับ แล้วให้เรานะครับลองทำการวางไฟล์ให้เราได้ Copy ไว้เมื่อกี้นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็จะสามารถ Copy ไฟล์ลงใน flash drive ได้แล้วนะครับ แต่วิธีนี้นะครับก็จะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะทำ flash drive เพื่อทำการบูตติดตั้ง Windows นะครับ เราก็ต้องเข้าไปเปลี่ยนนะครับ ในส่วนของ flash drive ของเรานะครับ เลือก Format เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เปลี่ยน เอ็น ที เอฟ เอส นะครับ เปลี่ยนกลับเป็น แฟต สามสิบสอง เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าถ้าหากไม่ทำนะครับ ก็อาจจะทำให้เรานะครับไม่สามารถติดตั้ง Windows ได้นะครับ เนื่องจากเมื่อเราทำการบูตนะครับ บางทีนะครับตัวคอมพิวเตอร์ของเรานะครับอาจจะมองไม่เห็นแฟลชไดรฟ์นะครับ หรือว่าถึงหน้าต่างในส่วนของการ install Windows นะครับ ก็จะขึ้นฟ้องว่าไม่สามารถ install Windows ได้นะครับ เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการแก้ปัญหา Copy ไฟล์ลงในแฟลชไดรฟ์ไม่ได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปครับ แล้วก็เช่นเคยครับสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังประสบปัญหากับการใช้คอมนะครับ ก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ แล้วผมจะมาสอนวิธีการแก้ปัญหาให้ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ